ก็16เต็นท์พอดีนะครับ
โปรแกรมหยุดก่อนโปรแกรม หยุดก่อน
เป็นภาพที่สวยงามมากครับนี่แบบนี้นะครับผ่านมาทีละ4 คนเนี่ย
โปรแกรมอย่าเพิ่งไปโปรแกรมอย่าเพิ่งไปอยู่
4 คน 5 คนพอดีครับกับสะพานเรา
ถ่ายมูไปก่อนหัน มันย้อนลงแล้วมันจะจู้
สวยงามมาก
จมละหัน
ตั้งใจฝึกเอานะครับลูกนะครับเพราะว่านี่คือประสบการณ์ตรงของเรานะครับ เผื่อเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วไปเที่ยวไปทัศนศึกษาเนี่ยไป
อีกนิดเดียวโอปออีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
ท่องเที่ยวที่ต่างๆมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้อย่าง
ไป ก้าวยาวๆไปนี่
เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะ
ก้าวยาวๆเราอะ
อันนี้คือประสบการณ์ตรง เราฝึกนะครับจำลองของจริงตั้งใจฝึกให้มันได้
เยี่ยมเยี่ยมยังไม่มีใครตกเลย
โอเค
ใครตกครัวมาเริ่มใหม่นะครับ
เสือท่านใดหลุดมือก็ที่ปีกลอยน้ำเลยนะครับลอยน้ำเลยนะครับไม่ต้องไปตั้งต้นใหม่นะครับ
ไปเลี้ยวไป เลี้ยวอยู่ฝั่งนี้
เราถือว่าถ้าเราตกแล้วเราต้องลอยน้ำข้าม
ก้าวยาวๆนะครับมันจะผ่อนแรงเรานะครับก้าวยาวๆมันจะผ่อนแรงเรานะครับ
ทำยังไงขาเราจะเกาะเชือกแน่นมือเกาะเชือกแน่นแล้วก็ ค่อยๆสไลด์มาเรื่อยๆนะครับสไลด์มาเรื่อยๆ
เอา ผู้ใดตกครัวมาเริ่มใหม่เด้อ อ้าวลงนภัสเข้าฝั่ง
คนเดียวรับไม่ได้นะครับรับเต็นท์ไม่ได้คนเดียวต้องครบหมู่นะครับให้อาจารย์ธีรพลเช็คด้วย
เข้าฝั่งมาทางนี้ครับ เริ่มใหม่นะฮะแต่เราไปมาขึ้น เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เอาเร็วเร็วเขาเพื่อนเขาไปไกลแล้วนั่น
นำหลักฐานมาด้วยนะครับนำหลักฐานไปที่อาจารย์ธีรพลเลย
แล้วคุณ กิ่งก้าวยาวๆคุณกิ่งก้าวยาวๆ
ท่านจะได้บอกจุดว่าจะกางตรงไหนนะครับ จะได้กางตรงไหน
เก่งก้าวยาวๆเก่ง
อย่าลืมนะครับช่างภาพเรานะครับภาพสวยๆถ่ายไว้ด้วยนะครับแต่ละหมู่แต่ละหน่วยสีนะครับถ่ายไว้ จะได้เยอะๆนะครับ
นี่ไม่ได้รีบขนาดนั้นยังไม่ถึง5 โมงเย็นครับมันทันอยู่
ขณะนี้ช้างกำลังลอยน้ำข้ามมาโดยมีเชือกเป็นตัวแกนกลางฮ่าฮ่าฮ่า ป๋าช้างก็มีหัวหยอง
มาเดี๋ยวครูขอเก็บผู้ชายก่อนนะรอบนี้นะ
ช้างหัวหยองก็มีบาทหนึ่ง
มาเนี่ยมา
ช้างน้ำก็มีอีก
จะรีบจะรีบไม่ต้องรีบ
ช้างน้ำก็มีอีก หมู่ไหนครบนะครับรายงานตัวที่ท่านอาจารย์ธีรพลนะครับรับเต็นท์นะครับ
มาตีลูกมา
กางเต็นท์ เสร็จแล้วก็จะได้ลำเลียงอุปกรณ์ที่เราฝากทางครูไว้ระยะ